สนับสนุนโดยเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์
มาเถอะนะแม่มา มาเถอะนะพ่อมา มาพวกเรามารักรำวง กรับกลองสิ่งของชาบงกรับกลองสิ่งของชาบงมารักรำวงกับเทศบาลมารักรำวงกับเทศบาลแปดริ้วเป็นเมืองน่าอยู่ แปดริ้วเป็นเมืองน่าอยู่ชาวพุทธเรารู้บารมีหลวงพ่อ หลั่งไหลมาไหว้ไม่ย่นยอ หลั่งไหลมาไหว้ไม่ย่นยอมากราบหลวงพ่อพุทธโสธรมากราบหลวงพ่อพุทธโสธร มาเถอะนะแม่มามาชื่นอุราร้องรำมารักรำวงชื่นช่ำสุขระบำเพลิดเพลินใจ เสียงกรับเสียงกลองเสียงโค้งเสียงกรับเสียงกลองเสียงโค้งรำร้องให้เพลินฤทัย มาสนุกสุขใจ มาสนุกสุขใจอุ้มชูไว้ด้วยเทศบาลอุ้มชูไว้ด้วยเทศบาล มาเถอะนะแม่มามาชื่นอุราอย่ารั้งรอ ขอบารมีหลวงพ่อพุทธโสธรปกป้องคุ้มภัยแปดริ้วเป็นเมืองธรรมะ เรียกชาติเชิญเศร้านั่งใส ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ อนุรักษ์ไว้กับรักระวงอนุรักษ์ไว้กับรักระวง มาเถอะนะแม่มา มาเถอะนะพ่อมามาพวกเรามามารักรำวง กรับกลองสิ่งของชาบงกรับกลองสิ่งของชาบงมารักรำวงกับเทศบาลมารักรำวงกับเทศบาลแปดริ้วเป็นเมืองน่าอยู่ แปดริ้วเป็นเมืองน่าอยู่ชาวพุทธเรารู้บารมีหลวงพ่อ หลั่งไหลมาไหว้ไม่ย่นยอ หลั่งไหลมาไหว้ไม่ย่นยอมากราบหลวงพ่อพุทธโสธรมากราบหลวงพ่อพุทธโสธร มาเถอะนะแม่มามาชื่นอุรา ร้องรำมา รักรำวงชื่นช่ำสุขระบำเพลิดเพลินใจ เสียงกรับเสียงกลองเสียงฆ้องเสียงกรับเสียงกลองเสียงฆ้อง ร่ำร้องให้เพลินฤทัย มาสนุกสุขใจ มาสนุกสุขใจ อุ้มชูไว้ด้วยเทศบาลอุ้มชูไว้ด้วยเทศบาล มาธนะแม่มามาชื่นอุราอย่าร้าวรอ ขอบารมีหลวงพ่อพุทธโสธรปกป้องคุ้มภัย แปดริ้วเป็นเมืองธรรมะ เรียกฉะเชิงเทรานั้นไซ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ อนุรักษ์ไว้กับรักรำวงอนุรักษ์ไว้กับรักรำวงอนุรักษ์ไว้ กับรักรำวง
เอ๊
โอ้รำด้วยเลยค่ะ
นี่เหรอ เออ
นี่จริงๆแล้วเข้าใจแล้ว
อุ้ยสนุกอ่ะสนุกอ่ะ แล้วรำไม่ได้รำคนเดียวรำกันเป็นชมรมแบบนี้ปรบมือหน่อ
อาถู ก
ย
มาจากแปดริ้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผม
เพื่อนเลยนะเรียกเพื่อน
เป็นเพื่อนๆเป็นเพื่อนๆอะไรนะรุ่นเดียวกันนี่มา
เรียกพี่ก็ได้